สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวใหญ่อีกหนึ่งดวง นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ การโคจรโยกย้ายของเขาย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีต่อสรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ดาวพระพฤหัสมีรอบวงการโคจรประมาณ 1 ปีค่ะ จะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ 8 เมษายนปี 65 ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนปี 2566 นะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ระยะเวลาประมาณ 1 ปีตรงนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้โคจรเข้าสู่ราศีมีนค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของคุณนั่นเองนะคะ และการมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และไม่พอเท่านั้นยังเข้าเกณฑ์เป็นสิงหเกณฑ์จรด้วยนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะ หลายๆคนได้ยินได้ฟังว่าดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนมรณะอาจจะมีเรื่องแย่เกิดขึ้นแน่นอน แต่เราจะต้องพิจารณาที่ตำแหน่งที่เขาได้ด้วยคำว่าเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงเข้มแข็งมั่นคง สมบูรณ์และมีพลังนะคะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีปัญหา อาจจะมีบททดสอบเข้ามาบ้าง แต่คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะหมายถึงงานใหม่เงินใหม่รักใหม่ ปุตตะหมายถึงโชคลาภ ปุตตะหมายถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และไอเดียความสนุกสนาน และยังหมายถึงอารมณ์ด้วยนะคะ ส่วนคำว่ามรณะซึ่งเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ดาวพระพฤหัสครองอยู่ มรณะหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งค่ะ มรณะหมายถึงมรดก มรณะหมายถึงการเจ็บไข้ไม่สบาย มรณะหมายถึงความเสื่อมและความช้านั่นเองค่ะแน่นอนว่าในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในราศีมีน มาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ คุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ประกอบกันกับดาวพระราหูที่ทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่ จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ จากคนที่เคยติดขัดนะคะ คุณจะมีแนวทาง คุณจะมีทางไปเป็นของตัวเอง มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายแผนก โยกย้ายตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เข้าไปรับตำแหน่งแทนคนอื่น ซึ่งเป็นการเข้าไปรับมรดก ไปทำหน้าที่แทนคนอื่นนั่นเองนะคะ จังหวะนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะ และดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ คุณอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับบุตรบริวาร บุตรบริวารเก่าๆอาจจะออกไป มีการรับพนักงานใหม่เข้ามา หรือใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็อาจจะได้อยู่ห่างไกลจากลูกหลานของคุณ ลูกหลานของคุณเขาอาจจะไปเรียนต่อ ไปทำงานต่างจังหวัด ไปทำงานที่ไกลที่ไม่ใช่บ้านเมืองของตัวเองแบบนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณต้องห่างเหินกันชั่วคราวกับบุตรและบริวารของคุณนะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องทราบว่า ดาวพระพฤหัสที่โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ ได้ทำมุมเล็งไปยังเรือนการเงินของคุณด้วยค่ะ ส่งผลดีในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดเงินจากงานที่คุณกระทำ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากมรดก มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากปัญหาเก่าๆ จากการสูญเสียนะคะ เงินที่ได้จากการสูญเสียอย่างเช่นอะไร ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ทำธุรกิจเกี่ยวกับการซ่อมแซมนะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมรถ ซ่อมปั๊ม ซ่อมเครื่องจักรต่างๆนานา หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรีโนเวทบ้าน การสร้างบ้านต่างๆนานาเนี่ยค่ะ คือจะเป็นจังหวะที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะ คือมันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลูกค้าของคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้าน มีการรีโนเวทมาจ้างคุณไปทำ ลูกค้าคุณต้องการจะเปลี่ยนรถ คุณเป็นนายหน้าขายรถ คุณเป็นนายหน้าขายที่ขายทาง คุณเป็นตัวแทนในเรื่องของการซ่อมต่างๆนานา เป็นตัวแทนขายประกันที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอุบัติภัย แบบนี้จะมีมุมที่ดีและทำให้คุณได้เงินมากยิ่งขึ้นเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในจังหวะ1ปีตรงนี้นะคะ จะต้องบอกแบบนี้ค่ะ ดาวปุตตะโคจรเข้ามรณะไม่ได้หมายถึงว่าลูกหลานของคุณจะเจ็บไข้ไม่สบายเพียงอย่างเดียวนะ แน่นอนว่าในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ก็ต้องดูแลบุตรหลานคุณให้ดี แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ในอีกความหมายหนึ่งปุตตะเข้ามรณะนั่นหมายถึงว่าบุตรบริวารของคุณจะมีส่วนมาช่วยเปลี่ยนแปลง จะมีส่วนมาช่วยเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ๆ จากเดิมที่มันเคยล้าสมัยหรือเชยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์นำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีอายุมากแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเราปรับตัวไม่ทัน อาจจะเกิดกับการติดขัดมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเจอทางออกทางแก้ที่เหมาะสมสำหรับคุณค่ะ และอยากจะบอกชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ว่าถ้าใครต้องการจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดิน ให้อาศัยจังหวะตรงนี้จัดการให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ มันมีมุมที่ดีและราบรื่นเข้ามาค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่มีคู่มีคนรักพยายามดูแลสุขภาพของคู่และคนรักให้ดีนะคะ พยายามดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เจ็บป่วยทางด้านร่างกาย เขาอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจนะ คือเครียดง่ายนะ มีความกังวล มีความหนักใจอะไรบางอย่าง คุณก็ต้องคอยดูแลกันและกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อุบัติเหตุและสุขภาพนะคะ ขออภัยในเรื่องตรงนี้นะคะ ชาวสิงห์ต้องดูแลในเรื่องของการเดินทางไกลค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลอย่างแน่นอน ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนมรณะ มรณะหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเดินทางไปธุระป่าปัง หรือเดินทางไปทำธุระส่วนตัวต่างๆนานา ต้องเช็ครถเช็คราให้ดี ระมัดระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสำคัญเลยนะคะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนอยากจะบอกกล่าวกันไว้นะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ